เพราะวันมะรืนวันพรุ่ง เรื่องดีๆอาจหวนมาเกิดกับเราก็ได้ ขอเพียงเราทำใจให้เบิกบานไว้ก็พอ ฝันเห็นระฆังทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นระฆังโดยไม่ได้ตีระฆังนั้น ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะได้รับอุบัติเหตุหรืออาการเจ็บป่วยแบบเป็นๆหายๆอาจจะกระทบส่งผลถึงการงานและการเรียนของตัวผู้ฝัน ขอให้ระวังเรื่องการเดินทางในระยะนี้ ทางด้านความรัก คนโสดอาจจะเงียบเหงาอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีเพื่อนและคนใกล้ชิดคือพี่น้องอยู่เคียงข้างเสมอ คนที่มีครอบครัวแล้ว จะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณ เช่น มือที่สาม ข่าวลือเป็นต้น ฝันลักษณะนี้จะเกี่ยวข้องกับด้านการเงิน หากมีคนหยิบยืมเงินคุณไป เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เงินคืน แต่คุณก็ยังต้องเพิ่มรายจ่ายออกไปอีก จากเรื่องอุปกรณ์ภายในบ้านเสีย เช่น ปลั๊กไฟ หลอดไฟ หรือพัดลมต่างๆ หากผู้ใดฝันว่าได้ตีระฆัง จะมีชื่อเสียงไปในทางที่ดี จะเป็นที่ยอมรับของคนจำนวนมาก มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพสูง คนที่ทำการค้าขาย ก็จะมีโอกาสเปิดร้านเพิ่มขึ้นอีกในเร็ววัน หากผู้ฝันเป็นหญิงมีครรภ์ มีโอกาสจะได้บุตรชายที่มีอนาคตดี หากเป็นชายโสดฝัน จะได้หญิงมีฐานะและเกียรติสูงกว่าตนเอง หากฝันว่าได้ถวายระฆัง ทำนายฝันได้ว่า หากผู้ใดฝันว่าได้ถวายระฆังที่วัด จะต้องมีการโยกย้ายที่อยู่ใหม่ หรือเปลี่ยนงานใหม่ แล้วถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีศัตรูคิดปองร้าย แต่ทำอะไรคุณไม่ได้ เนื่องจากจะมีบุคคลใหญ่โตเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ทางด้านโชคลาภนั้น จะได้ลาภเป็นสิ่งของที่ถูกใจ หรือสิ่งของที่อยากได้มานาน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับระฆัง ตัวเลขที่ได้คือ 6 4 9 1 หรือ 8 อย่าลืมนะครับ การพิจารณาความฝันที่คิดว่าใช่ที่สุดเพียงความฝันเดียว เพื่อที่จะนำมาดึงตัวเลขออกไปเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคนั้น จะเป็นการทำให้คุณมีโอกาสถูกรางวัลในแต่ละงวดมากที่สุด ขอให้ผู้ฝันทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ